Yes, yes, y'all. A freak, freak, y'all. A funky beat, y'all. And then you rock and roll, and then you roll. So come on, fly girls, and please don't stop, 'cause I'm MC Spoonie G1 and hit the top of young ladies. I rock on.
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
Driving down the street
หยุดหยุดหยุดทำอะไรเนี่ย
ขี่ม้ามา
อ๋อในชุดขี่ม้า
ย้อนยุคย้อนยุค
The band was jumping and the drum began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing, let rock. Everybody let rock. Everybody in the whole cell block.
กินได้แล้วรถไฟจะมาแล้วลูก รถไฟจะมาแล้วเร็ว
อร่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราย้อนอดีตมาปี 1978
ยังไม่เกิดเลยอ่ะ
เกิน 40 ปีเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมต้อง 1978 ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟไปโอซาก้าเราอยู่ที่สถานีชินจูกุแต่งตัวอะไรเนี่ย
ย้อนยุค
สมัยก่อนนะครับก็คนก็จะกินราเมงที่สถานีรถไฟน้องๆรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงต้องสูดราเมงแรงๆเพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวและราเมงเนี่ยร้อนมากต้องรีบสูดและคนญี่ปุ่นเป็นชื่อได้ว่าเป็นคนประเทศที่ตรงต่อเวลามากที่สุดและมีชีวิตเร่งรีบมากที่สุดในโลกรถไฟมาเนี่ยทุก5 นาทีรุ่น ทำให้ชีวิตคนญี่ปุ่นเนี่ยเร่งรีบมากเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกตลอดเวลาฉะนั้นการสูดก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นวันนี้เราก็เลยมาแต่งตัวชุดย้อนยุคเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันต้องแต่งตัวยังไงแต่ว่า
ยุคนั้นใส่อย่างนี้หรือเปล่า
น่าจะประมาณนี้ครับใครเกิดทันช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าได้ไหมคือมันก็คงจะเป็นกางเกงขาม้าประมาณนี้ นี่กระดิ่งปะเนี่ยขาม้าขาบ้านยุคแบบบิทเทิลเนาะ น่าจะอันนี้อะไรอ่ะ
ก็เสื้อลายดอกไง
จะไปขี่ม้าที่ไหนนี่คุณนายอะไรเนี่ยดึงโบท็อกมาแล้วตาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
Cat R
ฮะ cat eye
ได้เราไม่ต้องใช้โบท็อกใช้คอลลาเจน
ไม่มีของให้ขาย
<laughs>
<laughs> ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมีเสน่ห์ของมันนะแต่ว่าเราเนี่ยยุค 90 เนาะ 90 ก็จะมีที่สนุกสนุกก็จะแบบโทรศัพท์มือถือเพจเจอร์
เออเพจเจอร์เพจเจอร์
ทันไหมเพจเจอร์แล้วมีอะไรเมื่อก่อนไม่มีไลน์มีโทรเข้าโทรออกเดียวแล้วก็โทรศัพท์ที่เป็นถังๆอ่ะที่เป็นแบบใหญ่ๆอ่ะ
กระติกน้ำ
รวมถึงสถานที่สยามสแควร์สมัยก่อนดีโอสยามเซ็นเตอร์พอยต์ถ้ารถซิ่งก็ต้อง
เซ็นเตอร์พอยต์เซ็นเตอร์พอยต์
71 วันนี้เราจะพูดถึงรถคันหนึ่งซึ่งมันมีอายุมากกว่าเราบางคนบอกว่าเราแก่แต่คันนี้แก่กว่าเรา
อันนั้นแด
มันคือ
ง Datsun
Datsun 240Z
Yes, yes, y'all. A freak, freak, y'all. A funky beat, y'all. And then you rock and roll, and then you roll and rock, and then you rock it to the beat that just don't want you to stop. Cause I'm the S to the P, double O N Y, the one MC who you can't deny. Cause I'm the baby maker, I'm the woman taker, I'm the cold crushing lover, the heartbreaker. So come on, fly girls, and please don't stop. Cause I'm MC Spoonie G1 and hit the top of young ladies. I rock on. See, I was driving down the street on a stormy night to say up ahead there was a terrible fright. There was a big fine lady, she was crossing the street. She had a box with the disco beat.
รู้เปล่าคันนี้แก่กว่าเราอีก
อยู่แล้วดิ
รถแก่กว่าเจ๊นี่คือแม่งดึกดำบรรพ์มากอ่ะอันนี้เป็นป้านะ
ไม่ถึงแก่แต่ว่าคุณค่าที่คุณคู่ควร
บอกเลยว่าไอ้ที่เห็น rare ๆไอ้นี่ rare มากแล้วก็คนที่เล่นรถทั่วทั้งประเทศหรือทั่วโลกเลยก็เห็นคันนี้กับรถ supercar ตาต้องหันมองคันนี้เพราะว่าเห็นพบคันนี้ได้น้อยกว่า supercar เยอะ
ต้องถอดแว่นดูเลยถึงความใหม่ อันนี้แก่จริงนะเนี่ย
เจ๊รู้จัก Datsun เปล่า
จากเคยได้ยินชื่ออยู่
Datsun เนี่ยมันคือนิสสันณปัจจุบันนี้เองรู้สึกมันใช้ชื่อ Datsun จนถึงปีอะไรวะ
อย่าเดาอย่าเดา
80 กว่าไม่รู้ใครไปหาข้อมูลมาแล้วกันแต่ว่าคันนี้มันคือเราเรียกกันว่า 240Z คือจริงๆคันนี้จุดเด่นของมันคือหน้าแม่งยาวมากเว้ยแม่งเท่มากมันคือศิลปะเราแทบจะเรียกรถคันนี้ว่ารถศิลปะแล้วก็รถส่วนใหญ่เนี่ยจะจอดโชว์ซะมากกว่ามันเป็นรถที่อ๋อมันไม่ใช่รถเรามันคือรถของแฟนน้องสาวเราคือพีเตอร์เองเจ้าของเดียวกับโตโยต้า GR Yaris
รถที่ให้เราไปเข้าเกียร์กระปุกมาวันนั้น
ที่จะสอนคลิปที่สอนใครยังไม่ดูไปดูซะนะคันนี้จะบอกว่าความพิเศษของมันคือน่าตกใจมากออกใหม่ตั้งแต่เป็นป้ายแดงอะตั้งแต่ปี 1978อะก็คือว่าเป็นตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อพีเตอร์นั่นเองคันนี้
เขาเก็บดีมากเลยเนาะ
แล้วสภาพนี้คือเหมือนรถป้ายแดงกริปทุกอย่างแล้วมันเปิดฝาโปร่งไงวะ ไอ้เมียเปิดฝาโปร่งไงวะ
เปิดมันรถเบนซ์
อ๋อฝั่งนู้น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 ข้างๆซ้ายตอนนี้กำลังหาที่เปิดฝาโปร่งนะแล้วเจ้าของรถก็ไม่อยู่ ระหว่างที่รอเขาเปิดฝาโปร่งคือคันนี้มันเป็นรถที่การ์ตูนปะเรื่องอะไรวะเรื่องอะไรอุลตร้าแมนใช่ปะวะแล้วก็เนี่ย กล้วยนี่โคตรสวยเลยนี่ก็เป็นสีที่เราชอบมากคือสีนี้เป็นสีที่แบบรู้สึกว่าแบบมันมองกี่ปีก็ไม่เบื่อแล้วก็รถด้วยรูปทรงนี้คือออกแบบรถที่ออกแบบรถสปอร์ตญี่ปุ่นสมัยก่อนแม่งสวยทุกคันคือแม่งควรค่ากับการไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์มากไม่ควรจะมาลงถนนแต่วันนี้เราจะไปลงถนนจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ขับสบายหรอกแต่ว่ามันคุณค่าทางจิตใจอันนี้น่าจะขับลำบากกว่า RX-7 อีกนะน่าจะขับลำบากกับพวกสกายไลน์เพราะพวกนั้นมันรุ่น90เนาะแต่ว่าแม่งเท่มากแล้วกันคันนี้เจ๊
ครับ
จะบอกเลยนะว่าคันนี้ถ้าใครมีแฟนอ่ะแล้วแฟนมีคันนี้สาวๆแม่งดูสวยขึ้นเยอะเพราะว่าด้วยความที่แบบ prop มันเท่มากเรื่องพูดถึงราคา ว่าคันนี้แบบกี่ล้านก็ไม่ขายป่ะคุณค่าทางจิตใจป่ะมันเท่มากอ่ะนี่มาดูเครื่องยนต์เขาจะเปิดงี้ไอ้เหี้ยเปิดไงวะนี่
ไม่รับเหรอ
Cause I keep the phone numbers on the shelf. I go to make a love and then I keep it to myself.
รถรุ่นสมัยก่อนๆก็จะเปิดฝากระโปรงแบบนี้แหละ อันนี้เป็นเครื่อง
ว้าวแตรเหรอนั่นน่ะ
ไม่ใช่แตรอันนี้เป็นเครื่อง RB26 แต่ว่าไม่มีเทอร์โบนะแต่ว่าเครื่องเนี่ยไอ้เครื่องเดิมมันอ่ะมันก็คงอยู่ๆรถไม่ได้แล้วมัน40 ปีมันคงวิ่งไม่ได้ละก็มา
อ๋อเปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่องใหม่นะให้มันขับได้สบายๆดูดิมันเท่แค่ไหนว่าเปิดประตูอย่างเงี้ยเท่ไหมเจ๊มายืนถ่ายรูปตรงนี้ดิเท่ๆเข้ากับเจ๊มากเลยว่ะเนี่ยเขาเรียกว่าเมียยุคดึกดำบรรพ์เหมาะสมกับรถยุคดึกดำบรรพ์มาก
โอ้โห ยิ่งเก็บยิ่งมีค่านะเว้ย
เออเนี่ยสมบัติของชาติสมบัติของครอบครัว
สมบัติของชาติ
เออแต่มันเตี้ยนะคันนี้มันเตี้ยพอสมควรนะ
ข้างในมีแอร์ปะ
มีแอร์เขาบอกมีแอร์แต่แอร์เปิดได้ป่ะไม่รู้นะ
หลังจากที่เราแค่มุดเข้าไปเราได้รู้สึกกับบรรยากาศแห่งความ
บรรยากาศแห่งความแบบเอาปิดก่อนปิดก่อน
ดึกดำบรรพ์
ไปเดี๋ยวเราจะออกไปขับกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างไปลองดูกันเดี๋ยวนะกางเกงก็ครับไอ้เหี้ยโอ้ยตายละ
แต่
เดี๋ยวนะ
รถเล็กหรือคนตัวใหญ่ไปน่ะ
นั่นดิทำไมคนสมัยก่อนไม่มีคนตัวใหญ่เลยวะนี่คือแบบก็มีอยู่แค่อุปกรณ์ที่จำเป็นนะเกียร์ก็จะเป็นงี้นะเจ๊บอกเลยว่าเจ๊แม่งไม่มีทางขับได้คันนี้
น่าจะหัดขับคันนี้เนาะ
ไม่มีทางได้อะบอกเลยท่อนี่ก็เสียงเร้าใจนะ ใช้ได้ใช้ได้เสียง นี่ดูนี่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 
ที่เปิดกระจก
น้องเคยเห็นเปล่าน้อง เปิดไงวะนี่เราทันนะใครทันก็ถือว่าแก่พอสมควรนะเอาไป ย้อนยุค ไปแล้วไป เราก็บรรยากาศ
อันนี้รถเร่งแล้วใช่ป่ะ
เร่งแล้ว
เอ๊ะไหนไหนบอกมีแอร์
นี่เปิดแอร์ไง
ไม่รู้บอกเปิดแอร์ดิ
ฮะ
My goodness
มีเยี่ยมีฮีเตอร์ด้วย
My goodness เปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้ไหม โอเค
Once again, I just keep the pep in your step and don't stop till you get on the mountaintop, because the bass is in your face and the highs are in your eyes and the music.
โอ้ยแม่บอก
นี่เขามองเขามองเขามอง มอง
พี่เขามองว่า
คือคันนี้มันเท่มาก
เดี๋ยวไม่พี่เขามองว่าเดี๋ยวกูไปรอป้ายหน้านะ
ได้ feel ไหม
feel อะไรวะร้อนมาก
ฮะร้อนป่ะ
feel อะไรเนี่ย ไม่ถ้าขับแบบนี้แล้วแบบพาไปขับตามแบบ เขาใหญ่อะไรเงี้ย
เออใช้ได้
เราว่าน่าจะโอเคกว่านะ
Love for the first time. Don't you know it's gonna last?
รู้สึกถึงความเนี่ยย้อนยุคโรแมนติกไหม
ตรงไหนเนี่ย
แอร์เย็นๆเพลงเพราะๆดูเหงื่อเลย <laughs> อยู่กับอดีตไงเอาอดีตไงอดีต
อันนี้ดูเขาหันมามองกันหมดทุกคน โอ้ ไม่เอาอดีตเอาปัจจุบัน
เอ้า
นั่งรถเย็นๆแอร์แล้วนั่งรถตู้เงี้ย
โอเคแล้วตัดภาพไปปัจจุบัน แล้วพวงมาลัยนะแม่งโคตรหนักเลยไม่มี power น่ะ
I know when there was nobody on stereo. Said, can't you see I'm Woody Wood? I created this thing and you know it's good. Everybody.
รู้สึกดีใจมากที่พามาเดทวันนี้
โอ้ งั้นเรายอมทำกับข้าวเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็ได้
อ่ะ insert ให้คนดูดูหน่อยมีอะไรบ้างมีตัวแฟรี่แซด
อันนี้ครับอันนี้ fairlady Z นะคะ อันนี้คือแอร์ที่แบบว่าเป่าออกมาแล้วอาจจะมีสนิมลอยออกมาด้วย นี่
เฮ้ยมีสนิมเลยเหรอวะ
ที่ดูที่เปิดประตูดิ ต่ำขนาดนี้
ไอ้เหี้ยทำไมน้ำมันเหม็นจังวะ
อ้าวมันก็เหมือนนั่งเซเว่นนั่นแหละนะ
นี่จะเป็นยุคเก่าๆจะเป็นงี้มีวัดรอบครบ
สุดยอดอ่ะ
นะ
ยังมีรถแบบที่ใช้แบบนี้แล้วยังวิ่งได้อยู่ด้วยมีด้วยเหรอ
ได้วิ่งได้วิ่งได้
แล้วนี่อะไร mirror เลยเนี่ยหักไปปุ่มหนึ่ง
ไม่รู้อย่าไปกดนะดิเหี้ยเดี๋ยวพังแล้วดูกระจกข้างเป็นไงบ้างน้องๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็น
กระจกข้างแทบไม่เห็นอะไรเลยอยู่ไกลมาก
เฮ้ยอย่าชัดชัดชัดเราขับชัดชัดชัดอยู่
วัดรอบ
ไอ้นั่นมีอะไรวะ
อะไรล่ะ
ไอ้
ไฟเลี้ยว
อยู่ไหนวะไฟเลี้ยวมีปะวะ
เปิดกระจกแล้วมือออกไป
นะ
โบกกระจกแล้วมือออกไปโบกโบกเออโบกโบกโบกเลี้ยว
อ๋อเปิดกระจกมือออกโอเคไฟเลี้ยวเลี้ยวโอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเค เฮ้ย
เออ
Niggas talk. It's murder out in East New York. Another body in chalk is laid out on a sidewalk. Niggas are co-sex fake to be roughnecks. We packing mad text inside these projects.
บอกแล้วว่ามันมีแต่คนเหลียว
ดูทุกคนอะบอกเลยคันนี้แม่งสวยมากอะอยากได้อะ
ไม่เป็นไรนะเบียร์
นี่มันคือเป็นการขับครั้งแรกนะครับรู้สึกว่าคือช่วงล่างเขาก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วแหละมันก็เหมือนรถใช้งานได้ปกติแต่ว่า
จ้าลูก
แค่ว่าเทคโนโลยีมันไม่มีเท่านั้นเองอะ นี่เท่มากเลยเสื้อ นี่น่าจะของเดิมนะเบาะนี่เบาะนี่เท่มากนะ เบาะนี่บางคนเขาอ่านว่า
เออไม่เป็นไรผมว่าฟังนะ
บางคนบางไทยอ่านว่าบรายแต่ว่าจริงๆเมืองญี่ปุ่นก็อ่านว่าบริโด
ได้เดี๋ยวมากด
บริโด
เรากำลังจะกด
ก็ยุคคือคันนี้ถ้าเกิดไปอยู่ญี่ปุ่นก็คนก็จะมองเยอะมากอ่ะมันเท่จริงๆอ่ะ
กินอ๋อ
แค่กลิ่นแม่งเหม็นมากเลย
กินน้ำมัน
เป็นเครื่อง NA นะครับเครื่อง NA คือเครื่องไม่มีเทอร์โบเสียงก็จะโหดๆนิดหน่อยเท่ๆ
ตัวนี้คือเก น้ำมันเทมเงี้ย
อะไรอย่าง
เก่าเก็บมากอ่ะ
ดูข้างบนใหม่ไหม แต่ว่าสภาพมันใหม่มากนะคันนี้บอกโคตรใหม่อ่ะคือรูปทรงมันแค่แบบย้อนยุคแล้วเองอ่ะ
ใหม่นะใหม่ใหม่ มันคือจริงๆบีว่า ข้างนอกใหม่เอี่ยมกิ๊ก ข้างในก็ใหม่ยกเว้นแค่แบบอุปกรณ์บางจุดที่มันเป็นแบบ ที่เราไม่ได้เปลี่ยนแบบมันเป็นแบบมันเปลี่ยนยากอ่ะ
คือ รุ่นนี้คือรุ่นที่แม่งคลาสสิกสุดเท่สุดกูร้อนมากเลยตอนเนี้ย
คือตอนนี้แม่งอยากนั่งอยู่ในอบซาวน่าแล้วคือแบบ กลิ่นน้ำมันจะทำจะอ้วกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คือขอเปิดประตูลงไปข้างล่างก่อนได้ป่าวะ
อันนี้เหมือนไม่ได้นี่มาเดทดีใจไหมเนี่ย
เดทบ้าอะไรโรแมนติกตรงไหนเนี่ย
โอมากาเสะไหม
อ๋อไม่ไหวแล้ว
เอ้ยวันที่พาไปกินโอมากาเสะนั่งรถคันนี้ไปไหมเอาไหม
เข้าไปร้านไม่ไหวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
นี่ใส่รองเท้าย้อนยุคมากเลยแล้วไม่ใช่อะไรนะ
จริงๆเมื่อก่อนเราใส่รองเท้าส้นตึกเลยนะ
นี่จะปรีแล้วเพราะว่ากางเกงขามาเขาจะรัดข้างบนใช่ไหมข้างล่างยาวไอ้ข้างล่างใหญ่ๆไม่ร้อนมากเลยเนี่ยเปิดแอร์ไม่ได้หรอ
เปิดได้มันไม่เปิดแล้วมันร้อน
อย่าบ่นนะ เป็นเมีย เราต้องอดทน
Throw your hands up in the air. Everybody shake your dairy air. If you're feeling good and you want to rock, somebody say, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Let's go to work. Through rain, through shine, through sleet and snow. It's my leg, it's stereo. Cause I make the people freak to the funky beat. I got a jazzy voice to make you move your feet. I got fishes.
โอเค สองสองสอง ประวัติอันยาวนานของ Z Z ญี่ปุ่นเขาเรียก Z Z Z
ไม่ดูหัวเลย เหงื่อเป็นเม็ดๆ
ก็บรรยากาศยุคเก่าๆนะ คลาสสิกคลาสสิก
คือตอนนี้เหงื่อแตกแบบ
จะบอกว่าเจ๊นี่เป็นเมียที่มีความอดทนสูงมากนะ
ขอบคุณนะที่ชม
เป็นคนที่แบบว่าเมียมีความอดทนทั้งเรื่องจิตใจและร่างกาย ดีใจไหมคำชม
ขอบคุณนะที่ชมเมื่อก่อนจำได้เบียร์ชอบพามาแถวเนี้ย มากินไข่เจียวที่ข้าวสาร
Well, if you come a little closer, I'll show and tell that I'm the girl that rocks so well with my sexy.
เราจะลองกดดูหนึ่งคน
มันปิดอะไรไม่แน่นปะวะแล้วมันเสียงดังแปรแปรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเมื่อก่อนมันคงสะดวกสบายกว่านี้แอร์คงเย็นละมั้ง รถมันก็ตามกาลเวลานะก็เหมือนเมียเมื่อก่อนก็เต่งตึงเดี๋ยวนี้มันก็เหี่ยวย่นอ่ะนะ
ไปพูดจาหยาบคาย มีอ่ะ
Dance. I use my voice to put you in a trance.
เมื่อไหร่ถึงบ้านเนี่ย
Your soul, you can rock if you get on the floor. So come on, everybody,
โอ้ร้อนที่ไหน ร้อนมาก
เราว่า
ฟีลลิ่งเป็นไง
feeling คือรถแบบเหมือนคนเอาคนแก่มาวิ่งอ่ะเราว่าเขาควรค่าแก่การจอดแล้วก็
มันก็เป็นไปตามกาลเวลา
โชว์ ก็ใช่ไงเราไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเราว่า
คนมันมีเหี่ยวย่นเลยเนี่ยเมื่อก่อนก็ตึงๆเนี่ยตอนนี้เหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
เราไม่มี
หย่อนยานหมดแล้วเนี่ยหันไปดิ
เราตึงเหมือนแป้งโด <laughs> ไม่เราว่าเขาเหมาะแก่การเอาไปจอดแล้วก็เปิดแอร์ให้เขาเย็นๆตั้งโชว์มากกว่าที่จะเอาเขามาทรมาน
จริง จริงจริง ก็เป็นคุณค่าทางจิตใจเนาะบางคนก็อาจจะเป็นนาฬิกาเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์เก่าๆนะเก้าอี้เก่าๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นถือเป็นคุณค่าทางจิตใจซึ่ง
วินเทจวินเทจ
ไม่ควรจะไปดูถูกนะเหมือนเมียเงี้ยเมียก็วินเทจ
ใช่ ไม่ควรมาดูถูก
ชุดวันนี้ก็วินเทจนะก็พามานำเสนอรถใหม่ๆเอ้ยใหม่ๆเยอะละ
ไม่
<laughs> คือแม่งร้อนมากอะ
ร้อนมาก
เอาไว้มาถ่ายกันใหม่เนาะไว้ติดตามกันใหม่ใครชอบคันนี้แล้วก็ใครเป็น FC คันนี้ Z นะก็คอมเมนต์กันได้นะเป็นรถที่หายากจริง
สวยสวย
หายากมากนะครับก็
แล้วเขาก็ยังสุขภาพดีอยู่
โอเคสุขภาพดีขอบคุณที่ติดตามนะครับรักษาสุขภาพทุกคนบ๊ายบาย
You should have heard this knocked out jailbird sing that rock.
Everybody let rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock.